เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว ลุง
อะไร
ลุงบอกลุงเห็นเงา เหมือนคนใช่ไหม
ใช่
นี่
อะไรอะ
แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นคน เคยได้ยินตำนานผู้รับเหมาตกนั่งร้านตายไหม หัวโมงที่ลานจอดรถเนี่ย ตายโหงเลย แล้วหลังจากนั้นคนเห็นเงาแบบลุงเห็นเนี่ยทุกคืน
พี่ จริงปะเนี่ยพี่
จริงดิ
เอาตรงนะ ผมไม่เคยเห็นนะพี่ บางคืนนะพี่ได้ยินเสียงลากเท้าแก่แก่แก่ตรงป้อมยามอะพี่
เหี้ย
พูดแล้วก็ปวดขี้เลยพี่
ไม่ใช่ ไม่ ต้องเล่นว่าขนลุกก็แบบแล้วปวดขี้เดี๋ยวชงให้
ไม่มันเป็นตับเดียวเมื่อกี้เลยผมเล่นรวบ
อ๋อมุกเจนซีติด
วิตามินซีผมก็กิน
โอ้ยในไหลลื่น
อ้าวธรรมดาพี่
หัวไวแล้วเราเนี่ย
ปั๊บเลย
เฮ้ย
อะไรอะ